อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลาสถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียวพร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนามจีจีโหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน พี ซี วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ จากปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างหนักของเฟอร์จิลฟานไดที่สอบพักยาวทั้งซีซั่นทำให้หงแดงลิเวอร์พูลนะครับเริ่มต้องคิดเรื่องเสริมทัพในแผงแนวรับบ้างแล้วซึ่งคนที่ถูกพูดถึงมากๆตอนนี้ก็คือโอซานคาบักเมื่อคุณได้ชื่อว่าเป็นนักเตะที่กำลังมีข่าวใหญ่อย่างทีมลิเวอร์พูลวันนี้ขอบสนามหามาแนะจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับผู้ชายที่ชื่อว่าโอซานคาบักกันนะครับพี่โอซานคาบักชื่อเต็มๆว่าโอซานมูฮัมเหม็ดคาบักเกิดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปี สองพัน ที่เมืองอันคาราประเทศตุรกีปัจจุบันอายุ ยี่สิบ เป็นชาวเติร์กแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก หรือ หก ฟุต หนึ่ง นิ้วเป็นผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสังกัดอยู่กับชาลเก้ศูนย์สี่สวมเสื้อหมายเลขสี่ผู้ชายคนนี้ได้รับโอกาสครั้งแรกกับกาลาตาซารายหลังถูกเชิญมาฝึกปรือฝีเท้าตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ตอนอายุราวๆ สิบ ขวบก่อนจะถูกดึงตัวมาปลุกปั้นในอะคาเดมี่ของสโมสรและด้วยวิวัฒนาการอันยอดเยี่ยมของเขานะครับก็ได้ฉายแววทำให้โอซานคาบักได้รับสัญญาอาชีพตอนปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนจะเปิดตัวเกมแรกในนัดที่กาลาตาซารายเอาชนะเยนี่มาลาสปอร์ตสองประตูต่อศูนย์ตอนปี สองพันสิบแปด ในกลางปีนั้นเองซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับโอซานคาบักก็ถูกทาบทามไปอยู่กับสตุตการ์ดบนสังเวียนบุนเดสลีกาเยอรมันในช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า พร้อมกับสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ถัดมาราวๆ สอง เดือนครับโอซานคาบักก็สามารถเปิดซิงประตูแรกในเส้นทางอาชีพในเกมที่ชาลเก้ชนะฮันโนเวอร์ไป ห้า ประตูต่อหนึ่งสร้างสถิติมากมายตั้งแต่เป็นผู้เล่นชาวตุรกีที่อายุน้อยที่สุดเป็นผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กที่อายุน้อยที่สุดและก็เป็นผู้เล่นอายุน้อยสุดที่ยิงประตู สอง ประตูต่อหนึ่งเกมในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ตัวเลข สิบแปด ปี สิบเอ็ด เดือนกับอีก เจ็ด วันเบ็ดเสร็จตอนอยู่กับกาลาตาซารายนะครับโอซานคาบักลงเล่นไป สิบแปด เกมส่วนกับสตุตการ์ดลงเล่นไป สิบเจ็ด นัดยิงได้ สาม ประตูก่อนจะย้ายมาชาลเก้ศูนย์สี่ด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ในปีที่แล้วและก็ยึดตำแหน่งตัวจริงมาจนถึงปัจจุบันลงเล่นไป ยี่สิบแปด เกมยิงได้ สาม ประตูโอซานคาบักรับใช้ทีมชาติตุรกีครั้งแรกในช่วงปี สองพันสิบห้า กับชุด ยู สิบห้า ซึ่งก็เริ่มมาโดดเด่นเป็นที่พูดถึงตอนปี สองพันสิบเจ็ด จนมาเข้าทีมชุดใหญ่โอซานคาบักได้ประเดิมสนามเกมแรกในยูโร สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกที่เจอกับประเทศอันดอร่าซึ่งเกมนั้นนะครับพี่แกลงเล่นเต็มเกม เก้าสิบ นาทีจนถึงตอนนี้โอซานคาบักติดทีมชาติไปทั้งหมด สี่ นัดด้วยกันทั้งหมดครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็มีการเปิดเผยจากสื่อดังอย่างบิวในเยอรมันนะครับว่ากันว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เริ่มติดต่อไปหาชาลเก้ศูนย์สี่แล้วเพื่อขอทาบทามตัวโอซานคาบักราคาเบื้องต้นอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรซึ่งถ้าเกิดได้ราคาในเรทประมาณนี้สื่อดังกล่าวว่ามีโอกาสมากที่ชาลเก้จะปล่อยตัวสูงเพราะสถานะทางการเงินของชาลเก้ตอนนี้ก็ถือว่ามีปัญหาอยู่เหมือนกันถ้าจะถามว่าลิเวอร์พูลเริ่มสนใจไอ้เจ้าโอซานคาบักตั้งแต่ตอนไหนคำตอบก็คือตั้งแต่ไอ้หมอนี่ลงเล่นให้กับทีมชาติตุรกีรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีในเกมยูฟ่ายูโรเปียน สอง พันสิบเจ็ด รอบคัดเลือกซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่หลายๆทีมเริ่มสนใจเช่นเดียวกันหลังจากพี่แกใช้แววได้ดีมีความเร็วคล่องตัวและก็ดูทะเยอทะยานมีความเป็นผู้นำสูงมากโอซานคาบักเป็นผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กยุคปัจจุบันที่ตรงสเปคกับทีมใหญ่หลายๆทีมเพราะนอกจากเรื่องความแข็งแกร่งทางสรีระแล้วไอ้หมอนี่นับว่ามีความเร็วความคล่องตัวที่โคตรจะสูงอ่านเกมดีสัมผัสบอลก็เยี่ยมเข้าถึงบอลโคตรไวถึงแม้โอซานคาบักจะมีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรซึ่งต่างจากคนอื่นๆที่มักสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแต่หารู้ไหมว่าเจ้าโอซานคาบักเป็นผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพมากในการเล่นลูกกลางอากาศทั้งจังหวะรุกรับซึ่งหกประตูที่พี่แกยิงได้ในบุนเดสลีกานะครับตลอดช่วงที่ผ่านมามีสี่ประตูที่เกิดขึ้นจากการใช้ศีรษะพวกสื่อต่างประเทศนะครับให้การยกย่องอย่างมากในเรื่องศักยภาพฝีเท้าของโอซานคาบักซึ่งหลายๆคนนะครับก็บอกว่าเขาเนี่ยมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับเซร์คิโอรามอสอย่างมากเลยล่ะครับตัวนี้เด็กหงเห็นด้วยหรือไม่ที่จะเอามาทดแทนฟานไดไปในช่วงเวลานี้เห็นด้วยหรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะจ๊ะ สนับสนุนโดยตุ่มตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ